โคตรไอช่อน โอ้โห อร่อย
เดี๋ยวแป๊บเช็ดหน้ากองแป๊บ
บุษบาสีเขียวเลมอน รอกแอร์เกียร์สไปรัลชุดนี้ สุดยอดครับผม
โชว์ใส่ป่าดิ โคตรไอช่อนโอ้
โอ้โห
กิโลได้ครับนี่
มันควินพี่ล่วงเฮ้อมันควิน
ซองได้ไหม
ได้สองนิดนิดสองนิดนิด โอ้โห มันควินพี่ล่วงเฮ้อมันควิน